พริกร้อยเม็ดนะครับนะไม่เอาพันเม็ดเหมือนเขาหรอกนะพริกร้อยเม็ดนะครับตัก โอ้โห ตายก็ตายอ่า
มานะครับอ่า แซลมอนนะครับพริก อ่าพริกแดงเถือดนะครับนะเราใส่ลงไปเลยนะครับวันนี้เราจะมากินแซลมอนราดน้ำปลาร้านะครับพริกแดงเถือดนะครับทั้งพริกดิบพริกสุกแห้งนะครับนะเรามาชมกันนะครับก็โขกเลยนะครับปากปากปากเลยนะครับนะ ตามด้วยนี้นะครับนะบัวมะนาวนะครับนะก็ยวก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 แล้วมะเขือเทศนะครับก็ยวกยวกยวกลงไปนะครับนะเออสับจัดลงไปเลยนะครับนะจัดลงไป ตามด้วยนะครับนะน้ำปลาร้านะครับจวกโอ้โหเห็นไหมครับนะจวกเออน้ำปลาร้านะครับนะ <coughs> ตามลงไปครับพอเราจะกินของน้ำปลาร้ากันนะครับนะอ่าไม่มีไม่ต้องกลัวเค็มนะครับนะน้ำปลาร้า อ่าเพราะว่าเรามีอะไรมีน้ำตาลตามด้วยนะครับ <coughs> อ่าผงนัวนะครับนะใส่ลงไปเยอะๆเลยนะครับนะไม่ต้องกลัวว่า จะหัวอกนะครับนะกินแก้ไข้นะครับนะนี่นะครับตามด้วยน้ำตาลนะครับนะน้ำตาลจะทรายแดงทรายขาวใส่ลงไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเราหาไม่มีนะครับนะนี่นะครับ จัดไปแล้วก็ยวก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 เลยนะครับนะ แล้วก็ทำการราดเลยนะครับราดเลยนะ สวม ราดไปเลยนะครับราดไปเลยนะ ครกมันใหญ่นะครับยกไม่ได้เทราดไปเลยนะครับกินให้แบบอร่อยอร่อยอร่อยเลยนะครับนะ ราดไปเลยนะครับมาจัดไป
สวัสดีครับสอดรู้สอดเห็นนิวนะครับนะวันนี้เรามาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับนะกับการแดกโชว์นะครับนะหรือกินโชว์นะครับนะแม่วันนี้มีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้นะครับน่าจะเป็นอ่า โอ้ยคุณมีเงินพ่อกำลังอัดคลิปอยู่นะ นะ เนี่ยคุณมีเงินจะทำเยี่ยงนี้นะครับนะเออเนี่ยโอ้โห คุณมีเงินครับนี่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 ให้ดูเลยนะครับนะให้ดูเลยให้ดูเลยนี่นะ นี่คือปลาแซลมอนนะครับนะอันนี้ข้างล่างนี่เป็นอะไรบ้างนะครับนะ พริกร้อยเม็ดนะครับนะไม่เอาพันเม็ดเหมือนเขาหรอกนะพริกร้อยเม็ดนะครับตักออกครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> พริกร้อยเม็ดตักออกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกของอีกครึ่งหนึ่งนะครับนะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ <laughs> ว้ายนะชีวิตคนเราอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับคำว่าพริกนะครับเดี๋ยวชีวิตท่านจะหาไม่ก่อนอื่นก่อนจะกินขอโดบก่อนนะครับนะ ม อ่านะ นะต้องแจกของให้กับแสบๆก่อนอ่ะหลงมาหลงกินไหมอ่ะลุกมาลุกมาอ่ะหลงอยู่นี่นะครับมาหลงมาลุกมานะอุนีอวนนะครับอันนี้หลงหลงนะครับอันนี้ถุงน้ำอยู่นี่อ่าถุงน้ำอ่านะครับนะอ่าอันนั้นพี่มีเงินนะครับนะอ่ะ ลุยต่อเลยนะครับลุยต่อเลยอ่ะจัดป้ายนะครับจัดป้าย ไหนเริ่มต้นก่อนนะครับเนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยนะครับนะน้ำลายแตกซะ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 นะครับ อ่า โอ้ผักแก้มก็ไม่มีนะครับงานงอกแล้วค่อยนะงานงอกมาแล้วบอกน้องเขาเอาผักแก้มมาให้ก่อนนะอืมอ่ะเออ อืม คำแรกก็โดนแล้วพี่น้องครับอืม มะเขือเทศกินแล้วผิวพรรณดีนะครับนะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะ อื ม คิดถึงตอนเข้าห้องน้ำจังเลย อันนี้ อันนี้คือ อ่าแครอทนะครับ อืมอืมขยับเข้าอีกนิดเดียวอืม ลองลองรอกิน หางกระดิ่งแจ๊กๆอย่างเอาลูกอ้วนอืม ลูกๆรอกินด้วยนะครับนะอ่ะ มีเงินอ้าวอืมมีเงินกินไปลูก โอ้โหอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยครับ <laughs> คำเดียวก็เผ็ดแล้วอ่าอืม อืม อืมอืม อืมครับอร่อยมากแซ่บ แซ่บอินลีเดอร์ เป็นไม่สบายครับ <coughs> เป็นหวัด ก็เลยจัดมันสักหน่อย มันก็เป็นคักแท้นะความหมายคือว่าเป็นคักแท้อืมอืมหืม อืมหืมนะครับนะเนี่ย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  มีมีแซลมอนห้อยมาด้วยนะครับสีเดียวกันกับแครอทเลย อืมอืม บอกได้คำเดียวว่า เผ็ดจริงนะครับนะ อือหือ <coughs> ซดน้ำเลย นะอือ เปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับนะ อืม อืม หาทิชชู่ก่อนนะหาทิชชู่ก่อนอืม อาการเริ่มออกแล้วนะโอ้โห อ่า อ่ะ อือหือครับนะแป้งละลายหมดนะครับในหน้า อืม เอาพี่ถุงน้ำพี่ถุงน้ำตรงนี้ อ่าพี่ถุงน้ำอ้าว ลอง ลองอ่า วัด มีเงิน ของมีเงินของพี่มีเงินลูกอ่านะ ต้องแจกเขาด้วยนะครับนะ โอ้โห ปากเจอแล้วครับปากเจอแล้ว อ่า อือ อันนี้แครอท กินไปเยอะๆ อืม เป็นไข้เป็นไอจัดมันไปเลยพี่น้องนะ เฮ้ยบอกมันจะเป็นด้วยฮะเป็นวัดเนี่ยนะ เป็นวะ เดี๋ยวมะเขือเทศผิวพรรณดีฮะอื ปากแดงไปแล้ว ขโมยของแจบๆกินก่อนอืม อ่าน้ำตาแจก เราบ่ยันนะ เห็นปะ กินได้กินลงไป ไม่รู้ว่า เรา อายุเราไม่ได้ยืนเป็นหมื่นหมื่นปีไม่ได้ยืนเป็นร้อยปี กินได้กินลงไปครับกินเลย อืม อืม แซ่บพี่น้องบอกไปเลยว่า แซ่บ ปลาแซลมอนเขาขายกิโลละสามร้อย อันนี้ ครึ่งกิโลนะครับนะ สามร้อยกว่าบาท อ่า ทำครึ่งกิโลอ่าอีกกิโลอีกครึ่งหนึ่งเอาเก็บไว้นะครับกลัวกลัวจะไม่หมดนะ อืม อ่ะ สดลงไปเลยพี่น้องสดเลย อืม อือหือ แซ่บบอกให้บ้าง แซ่บอีหลี ต้องกินมันอย่างเงี้ยนะครับนะ อืม ไม่ว่าสอดกินของว่าแซ่บ นะไม่ว่าสอดกินว่าเป็นแต่แซ่บ อ่า ว้ายสุดยอดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยนะ อ่า อืมพอดีครับพอดีครับ แค่รสตามไม่ได้นะหนาดำด้วยกินมันหนาใสไปเลยนะใสไปไกลๆ <laughs> เอายังลูกคุณลูกเอายังอ่ะ ลูกป้ามาป้ามา ป้ามาเนี่ยป้ามาเนี่ยป้ามาเนี่ย <coughs> มาเดี๋ยวมาป้า <coughs> โอ้ พอปากพูๆแล้วอ่า กินกับแสบๆนะครับนะ เนี่ยกินมันลงไป โหโห ตายก็ตายอ่า อืมครับ ตายก็ตายยั่งก็ยั่งนะ โอ้โห ออกควันไปเบิดเลยแซ่บ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอร่อยมาก เอาอีกเอาอีก ผมยอมแพ้หรอกมื่อนี่ เป็นคักทวัดอยู่นะ หรือเป็นคักทวัดเนี่ย อืม อ่าสะใจ โอ้ไม่เอาลูกไม่เอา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  มาอาละวาดพี่น้อง เอาไป เอ้ย ไปเอารอนั่งรอให้หมดทุกตัวเลย อ่ะ อ่ะต่อต่อ เมื่อกี้คนมาส่งของนะครับนะ อ่า มีหมาก็อย่างนี้แหละนะจัดมาหนักๆเลยโจรจะเข้าบ้านอ้าวอืม แอร์ไม่ได้เรื่องเลย มองหาแอร์แล้วแอร์ไม่ได้เรื่องเลย กินเข้าไป อืม อืมอืม แครอท นะครับนะ อืม อ่า ฟังแต่เสียงกินเลย ใครอยากกินรอบดึกนะครับติดต่อสมัครมาได้นะครับนะเดี๋ยวจะทำให้กินนะครับนะนะส้มตำรอบดึกกินปลาแซลมอนรอบดึกนะครับนะ อืมพริกร้อยเม็ด อ่า ว้า เผ็ดจะแซ่บนะ เคลียร์มาเคลียร์มา กินลงไปนะ มีกินก็กินมันลงไป อ่า อืมนะ อืม บอกได้เลยนะครับว่าสุดยอด อืม แซ่บ อืม อืม นะอร่อยครับ อืม นะสดหน่อย เหมือนอีก น้ำเมือนนะครับ อ่ะน้ำอ่ะ โอ้โหนะครับนะ อย่าริอาจทำนะครับนะ โอ้ ได้ เลยอีพออีแม่เอ้ย สุดยอดนะครับนะ กินต่อนะสุดยอดแค่ไหนก็กินต่อนะ อืมอืม อ๋อ อืม โอ้ ไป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 ตัว โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอหยุดพักเบรกนะครับนะ เดี๋ยวมากินต่อนะครับนะ คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนรู้สึกว่าโอ้น้ำตาแตกนะครับนะสอดรู้สอดเห็นนิวถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับถ้าแชร์ก็กด love love กดติดตามกดกระดิ่งเป้งๆไว้รอคลิปต่อไปนะครับนะ สอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับ love love ชีวิตคนเราอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับคำว่าพริกนะครับเดี๋ยวชีวิตท่านจะหาไม่
ชีวิตคนเราอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับคำว่า พริกนะครับ เดี๋ยวชีวิตท่านจะหาไม่